บนเส้นทางสูงชัน ยังมีฉันก้าวไปข้างหน้า อาจจะเคล้าคราบเลือดน้ำตา ใครกันนาจะมาร่วมทาง คอยประโลมปลอบใจ ช่วยเติมไฟให้ความสว่างช่วยคลายเหงาช่วยเติมพลัง ขวากและน้ำร่วมฝ่าฟันไป ผ่านมาแล้วหลายฤดูกาลเติมฝันให้คนมากมาย น้อยคนที่พอเข้าใจ ช่วยเติมไฟ ให้กับฉัน ทางยังอีกยาวไกลใจดวงนี้ไม่เคยไว้วันภาพคนทุกข์ย้ำเตือนคืนวัน ต้องฝ่าฟันให้ถึงจุดหมาย บางขณะเวลาเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ หากสิ้นแสงสิ้นแรงคลาใด จะมีใครมาต่อเติมฝัน ผ่านมาแล้วหลายร้อยพันไมล์ก้าวเดินไปด้วยใจมุ่งมั่น จะฝ่าไปจนชั่วชีวัน คนอย่างฉันไม่เคยยอมแพ้ มีบางครั้งเศร้าใจสิ้นดีไม่มีใครเข้ามาเหลียวแล ที่ผ่านมานั้นมีเพียงแค่ มุ่งก่อโกยมุ่งแต่สะสม คนจนอีกมากมายต้องทนทุกข์น้ำตาพรางพรมต้องทนหนาวท่ามกลางสายลม แห่งความแข่งแย่งแข่งขัน ฉันไม่ยอมอยู่เฉยจะอย่างไรก็คนเหมือนกัน เกิดบนดินใต้ฟ้าเดียวกัน จะแบ่งปันกันบ้างเป็นไร ผ่านมาแล้วหลายร้อยพันไมล์ก้าวเดินไปด้วยใจมุ่งมั่น จะฝ่าไปจนชั่วชีวัน คนอย่างฉันไม่เคยยอมแพ้ จะกี่หมื่นพันไมล์ เราจะก้าวต่อไป ด้วยจุดมุ่งหมาย เพื่อมวลชน
นี่ยังได้กินอยู่ได้ได้กินอยู่ได้หน่วยหนึ่งนั่นนะ
เดี๋ยวคงมาเก็บ
เออมีหน่วยหนึ่งมีหน่วยมีหน่วยเดียวเห็นหน่วยเดียวนั่นนะ
ผมนะท่านแตงรุ่นเนี้ยก็เลยว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะพันธุ์หรือว่า
เหรอ อ๋อ
เพราะการดูแล
นะอ้าวไปฉีดน้ำนมไอ้
เออเขามีฮอร์โมนอะไรอยู่
น้ำนมมาให้
ยังไม่ฉีดจ้ะยังไม่ใช่รุ่นนั้นนะ
อ่าต้องฉีดน้ำนมให้เขา
มันขมอ่ะ
ลูกเล็กด้วยใช่ไหม ลูกเล็กมันไม่ใสใช่ไหมไม่ไม่ขาวใส ไม่เหมือนที่เขา
มีแต่คนมาปลูกให้กินหลายปี ไม่เคยทำเอง
ไม่เคยทำเองนะ เรือใหม่ไหมเนี่ย ไหนออกเรือใหม่เลยเนี่ย เครื่องก็ใหม่
กระป๋องก็ใหม่
นั่นนั่นมีหน่วยนั่นนั่นมีหน่วยอยู่ มีหน่วย นั่นนั่นสองหน่วยติดกันนั่นน่ะ
โอ้นี่มันอุตส่าห์ทำทางเอา มันเดินย่ำลบหมดเลย
ครับ เอาหินแห่มาเห็ดไหมมาเห็นแห่มาเติมไหม ไม่เห็นเอาเห็นกองหินแห่หินแดงมันบอกเอามาเทสิล่ะ
มันมีหมู่มีพวกมันนกก็
ครับ
ไปกับหมู่กับพวก
ห้าร้อยถึงไหมห้าร้อยเมตรถึงไหม
อะไร
ขนาดนี้ห้าร้อยเมตรได้ไหม
อะไร ระยะทางวิ่งอันนี้นะ
ถึงไหม
ไม่ถึงมั้ง
ไม่ถึง
ไม่ถึงห้าร้อยหรอก
ร้อยกว่า ร้อย
อ่า
เนี่ย
ราวสองร้อยสองร้อยกว่า สองร้อยเมตร
กดครูที่ครูบอกไหม <laughs> เอาครูบอกนะ เออเวลามุมกว้างเท่าไหร่บอกหมดแหละ
เฮ้ยมันไม่มันที่ไม่เท่ากัน บอกไม่ได้หรอก
ตอนวิ่งซ้อมเลย
ต้องกดบอกพิกัดตรงนี้
ใช่
เท่าไหร่
มา
จะเลี้ยวหรือว่าจะไปนอนที่ บ้านนอน ยุงไปนอน ไปไปนอนหรือเปล่าเลยโค้งมานอนที่นอน
เดี๋ยวนี่ นี่ดังขมไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
บอแมนบอแมนครับ
ย่า
ไม่ใช่ดังขม
ไม่ใช่สะเดาดินไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ถนนไทยเนี่ย ถนนไทย ถนนไทย
นี่ลูกล่างเคยกองเข่งๆอยู่บ่มาใส่เบ้ย
เขาเด้อ
เออ
ถนนไทย <laughs> ไม่แต่งนะ
สมัยก่อนก็ไม่มี
เขาแต่งกันตอนแรกๆก็แต่เขาให้แต่งเราก็แต่งตอนหลังมาไม่เอาไม่แต่ง ไม่แต่งเขาตอนแรกมาใหม่ว่าเขาก็บอกน้องใหม่ไง มาแรกๆเขาก็ให้แต่งแต่งแล้วบอกเขาไปแต่งทำไมวะพระ ไม่แต่ง ทีหลังไม่ไม่แต่ง
คนอื่นก็แต่งไหมครับ
ไม่บางคนก็แต่ง ไฟเดี๋ยวนี้สิอ่อนแต่ก่อนนี่แต่งกันนี่ แต่ก่อนนี่ไฟไม่ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ แอล อี ดี มันก็ค่อยชั่วแต่ก่อนนี่โอ้ยไฟมันเห็นไหมไฟชราไฟชรา ตาตาบอดเลย ไฟส่องหน้าพวก พวกนี้ไม่ได้
ชาวลิง
แรง
ยุงไง
ชาวลิงก็ได้เมียตาบอด
<laughs>
โอ้ยลูกหลาน
ยุงมันหลาย
เมียตาบอดนะแต่ว่าเพชรชลานะนี่
แล้วแสนชลา
แล้วก็ชราด้วย
มาแล้วจะปุ่นมาแล้วนะ
ทำไมจรินนันทนาครที่จะเสริมสวย
ทำไมอ่ะเขาก็เสริมที่
เพราะภรรยาเขาอ่ะเป็นเพชรชราแล้ว เขาก็กลัวชรา
มาแล้วนั่นนะตาแป๋วแล้วนะตาแป๋วแล้วนั่นนะ
คนใส่เสื้อแดงเลย
โอ้ย โอ้ยจะเอ๋จะเอ๋โดนเอายุงกัดอีกแล้วเหรอลูก
ตาแป๋วเลยตาแป๋วเลยโอ้ยดู โดนยุง โอ้ยยุงกัดแดงเลย้เนี่ย
โอ โอ้ ไม่ลอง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 
แหมจะมาใช่ไหม อ๋อร้องจะมาใช่ไหมจะมาเหรอ
ทำไมอ่ะ
ตกใจตกใจ
เป็นอะไรเนี่ยโอ้โหเป็นปืนเป็นปืนแดงๆเลยนะ
นี่จะมาใช่ไหมนี่จะมายุงกัด
โอ้
โอ้ยน่า
โอ้
จะมาใช่ไหมจะมา
โอ้
เออ
ร้องทำไมร้องทำไมเออร้องทำไม
นี่นี่
ไม่รู้เรื่องเลย
เห็นบ่วันเห็นบ่แบบมันไห้นะ
เอากำลังไง ออกกำลังร้องไห้เด็กมีการร้องไห้เป็นกำลังไง
ลายยุงลายยุง
ต้องร้องไห้ออกกำลัง
แสดงกำลัง
อืม
ก็ฝึกปอดเนี่ยก็ฝึกให้ปอดมันแข็งแรง ลายยุง
โอ้ย
อ้าวทักษิณทักษิณ
ไรยุงเหรอ
เนี่ยไม่ไม่มาบวชเพราะว่าในสมบัติเยอะ <laughs> ท่อเต็มเลยไม่มาบวชไม่ได้
เขาดูแลค่ะมีเขาดูแลก็หาย
เขาไม่ใช่ทักษิณเขาโทนัฟ
บอกเลยตกลงจะจมอยู่กองนี้ <laughs> มันไปไม่ได้เหมือนกัน
ถ้าไม่มีเขาก็ หายไปเยอะนะคะ เพราะว่าส่วนมากไม่ค่อยเก็บ
คนขอนแก่นนั่นน่ะ
อ๋อเหรอคะขอนแก่นอีกแล้ว
เออขอนแก่น อำเภออะไรต้องถามนั่นต้องถามเขาอำเภออะไร ขอนแก่นนั่นแหละ
โอ้ยต้นน้อยๆเนี่ยใหญ่ขึ้นเลย อ่าใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้ว อ่า
เนี่ยนี่ถูกตัดแล้วนี่ ตัดเห็นเลย
ไอ้นี่ชั้นอันนี้มันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆไหม
<laughs>
<laughs> ล็อกอย่างเงี้ย
ไม่สูงหรอก
นี่มันขวางทางเขาเนี่ยต้นเนี้ย
ชั้นไม่สูงหรอกมันสูงอยู่อยู่ข้างบน
ตรงไหนน้ำท่วม
ข้างข้างล่างมีแต่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
เห็นไหมป่านี้ไม่ตายแต่ป่านั้นตายไงป่านี้ไม่ตาย
<laughs>
นั่นนะป่านั้น
มาบอกให้ สิกมาศก้างฝันทำให้กินดิ คนรุ่นนั้น้
โอ น่ะตายหมดเลยนะ
เนี่ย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 
ฮะ
ยกล่องเลยครับ
โอ้ตายยกร่องเลยเนี่ย
ครับน้ำขังโอ้
โอ้เว้ย หมด เสียงเลย โอ้ เอาต้นมาดอง เอาต้นมาดองเค็ม
รำลึกถึงแดนอโศกไง
อ่า
นี่แหละนี่แหละเยอะเลยอ่ะ
โอ้เนี่ยเอาต้นมาดองเค็มเลยเนี่ย หมดตายเลยเกลี้ยงทั้งแปลงเลยหนูนู่นน่ะ
หมดเลยครับ
เลย
เจอนิดหน่อย
ตาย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 
ต้นนี้ที่
โอ้
ต้นนี้ที่ยังไม่ยอม
อะไรเนี่ย เนี่ย
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ
มา
เฮ้ย
อ๋อเจี๊ยบเขียว
เจี๊ยบอะไรกันใบขนาดเนี้ย
เจี๊ยบเขียว
ครับกระเจี๊ยบขาว
โห
ลูกนะ
ใบขนาดนี้ลูกไม่เท่านี้เหรอ โห
ลูกใหญ่
โห ไม่ใช่กระเจี๊ยบแล้วเนี่ย กระโจง
กระโจง
เออกระใจกระจับเนี่ย
แต่ผักบุ้งเนี่ยค่ะโอ้ได้หลายกระสอบต้องไป
โอ้ยหมดเลย ตายเกลี้ยงเลย ลูกน้อยๆเล็กๆเอาไปให้เขาเนาะ
ลูกใหญ่ขึ้นเวที
<laughs> ลูกน้อยๆเล็กๆมันก็เอาคนได้ของฟรี
ดูเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยพอโควิดเปิดนะ พวกจักรยานเนี่ยมา
ใช่ใช่
บ้านน่าจะถนนเยอะ
ถึงแล้วคือ บันไดรีบอ
นี่ก็พวก ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
ก็มาด ที่ก็มาดใหม่
ดูจัง
ที่ก็มาดลา
แม่ถึงว่าถึงแก้วดิคะ
ฮะ
เออใหม่กว่า
เก่งเนาะเป็นขาดเป็นกัดตั้งเศร้าหกปีโอ้โหเก่ง
<laughs> ว่าจะได้บวชเนาะ
ก็จะได้เหมือน
ถอดใจ
<laughs>
อยู่ดีๆก็เหมือนกับไม่ได้คิดเลย ลืมไปแล้ว
ลืมแล้วค่ะไม่คิดอะไรเลย
ลืมไปแล้วว่าตัวเองสมัครบวช
ก็สิกมาเพียงแก้วบอกว่าบอกถอดใจแล้วคิดเลิกคิดเลยเหมือนอยู่ไปวันๆใช่พอบอกพ่อครูเปิดทางแล้วได้เป็นสิกมาบอกเปลี่ยนวิญญาณเลย
ฝันถึงดวงดาว
เปลี่ยนวิญญาณทันที ขนขวายมาก
โอ้ในยายแมงมุมนะ
ใช่โอ้ยไม่ต้องเลยเหงา
ยายแมงมุม
ทักทาย
ไม่ดักปลา
ไปดักปลาอะไรที่นู่น
ไม่ ตอนน้ำท่วมไง
ใช่เขาก็ถามว่าน้ำท่วมแค่ไหนด้วยปลามันข้างบน ดูร่องรอย ฟังเพลง ควายอะไรก็ตาม มองไปสวยสวย
เมฆสวย เมฆงาม
มอง
เมฆงาม
สะท้อนเรือเนี่ยสวย
เนี่ยเนี่ยภาพนี้สวย ถ่าย
สะท้อนเรือ
เรือน้ำมันน้ำมันกระแทกไอ้แสงแดดมันกระแทกน้ำ
งามดี
เดี๋ยวบอกแล้ว คือหนังอีกแล้ว หนัง เขากราบอยู่นั่นนะเขากราบอยู่นั่นนะนั่นนะ
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว มันไผ่
มันเผา มันสำเภา ไม่ใช่มันเผา
แก้วไม่ชอบ
มันสำเภาไม่ใช่มันแก้วมันสำเภา
มันสำเภา
มันสำเภาไม่ใช่มันมันแก้ว
ต้องบอกว่าแมวอะไรหัวอยู่ในดิน แมวกัน
โอ้ยคนเหล็กคนเหล็ก คนเหล็กคนเหล็ก
เอ้า
คนเหล็กคนเหล็ก อย่านอนหลับอย่านอนหลับ
อ้าวดูดีเหรอ หายแล้วเหรอ หายหายแล้วเหรอ
ไม่ใช่ดูดีครับ
โอ้เป๊กโอ้ ว่าทำไมกระโดดมา ไปไป
เป๊กเป๊กเป๊ก
ไม่กระโดดได้เลย
เขาไม่ได้ชื่อดูดีเขาชื่อดีขึ้นไม่ใช่เหรอ
พ่อไป
โอ้จองที่ก่อนแล้วเนี่ย
โอ้จองที่ก่อนแล้วอ่ะ
โอ้
เออ
อ่า
แชมป์แชมป์ นี่ ดูแชมป์รับอายุ มาทุโอ้มาจองก่อนเลยนะ
สองเปอร์เซ็นต์ก็ได้
อ่า เห็นนั่งที่ซ้ำๆเดิมนู่นนะแต่ละคนแต่ละคนก็มีที่อยู่ก็อยู่ครับ อ่า แล้ว คนก็ต้องไปไปนั่งไปนั่งที่คนอื่น
คนนั่งหลังให้มานั่งหน้าก็ไม่นั่ง
อืม
ไอ้ที่จะนั่งก็มันนั่งมาที่ไอ้จะตั้งมาตั้งไอ้ที่จะตั้งก็ไม่ตั้งมาตั้งไอ้ที่จะนั่ง
ถ้าอยากหลับไปข้างหน้าก็ได้เลย
สาธุ เอาเลยจองที่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเต็มหมด
ที่นั่งเต็ม หน้ายังว่างนะคะหน้าสุดยังว่าง หน้าสุดไม่ค่อยมีจอ
วันนี้เขา อะไร ปรับปรุงปฏิวัติใหม่เขา คนมาก่อนเพราะท่าน มาก่อนเพราะท่านมาก่อน <laughs> มาเรียก
อีกเก้านาที หกโมง